วันนี้ไปช้อปปิ้งนะคะ ก็ได้ของมาเยอะพอสมควร โต๊ะทานอาหารก็ไม่พอวางนะคะ ก็ <laughs> จัดใส่ตู้เย็นไปบางส่วนแล้ว พวกนมโยเกิร์ต พวก ผักบางส่วนนะคะ ก็ได้ ได้เนื้อสัตว์มาประมาณสิบเกือบสิบสองโลนะคะ ทั้งหมด อันนี้ แพ็คหนึ่งนะคะ แพ็คหนึ่งนี่ก็ นะ เกือบสี่โลนะ อืม นี่แพ็คหนึ่งก็เกือบสี่โลนะ ราคาก็ไม่แพงนะ แพ็คหนึ่ง มายาซื้อมาสองแพ็คใช่ไหม เฉพาะเนื้อหมู สองแพ็คนี้ ก็นะคะเจ็ดกิโล เจ็ดกิโลกว่าๆนิดๆ ส่วนไก่นี่ก็นะคะ ไก่สองแพ็ค ไก่สองแพ็คนี่ก็นะ เป็นอกไก่ก็เกือบสามกิโลนะคะ แล้วก็มี มีเนื้อหมูแบบนี้นะคะ สองแพ็ค ราวๆ ทั้งหมดนี่ก็นะคะ สิบกว่าโล <laughs> ก็กิน กินไม่ได้หมดภายในอาทิตย์เดียวหรอกค่ะ ก็ กินได้เป็นเดือนอยู่นะ ถ้าเกิดว่า ไม่กินเยอะนะ เพราะมายาจะเน้นแต่ผักมากกว่า ส่วนสามีมายาแกก็จะกินพวกเนื้อสัตว์เยอะหน่อย เดี๋ยวมายาจะจัดการชำแหละเนาะ ชำแหละเดี๋ยวมายาจะมา อ่า ถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆดูเนาะ ว่ามายาหั่นแล้วเข้าตู้เย็นอะไรยังไงนะคะ เนื้อหมูยาวมากเลยค่ะ เพื่อนๆดูนะคะ ชิ้นนี้เกือบสี่โลนะคะ ยาวมากค่ะ ชิ้นนี้ <laughs> เกือบสี่กิโลนะคะ มายาจะตัด อันนี้ชิ้นเล็กหน่อยใส่สองอัน บางคนเขาก็จะใส่ซิปล็อกนะ มายาไม่ได้ใส่ซิปล็อก นี่ค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็ยี่ห้อนี้ก็จะดี เหนียวดี ยาวนะคะ สองพันห้าร้อย ฟุตนะคะ <laughs> ยาวพอสมควร ใช้ได้นานมาก เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หนักมากเลย <laughs> เจ็ดโลกว่าๆนะคะ เนื้อหมู เดี๋ยวมายาจะนำไปแช่ อ่า ช่องฟิตนะคะ ช่องฟิต อ่า ก็จะเป็นแบบว่า เป็นตู้นะคะ เป็นตู้ช่องสำหรับช่องฟิตโดยเฉพาะ เพราะว่ามันจะเก็บหมูได้นานกว่าไอ้ช่องฟิตในตู้เย็นเนาะ คลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะ แม่ค้าขายหมูไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ